ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศกับ QeTour อยากไปประเทศไหนคะ
อยากไปประเทศจีนค่ะ
น่าจะเป็นฝั่งแอฟริกาใต้ค่ะ
ตอนนี้อยากไปญี่ปุ่นครับ
แล้วน้องชอบเที่ยวแบบไหนคะ แบบระหว่างสาย adventure สาย chill สายถ่ายรูปหรือว่าช้อปปิ้ง
ชอบ adventure ครับ
ถ่ายรูปกับช้อปปิ้งค่ะ
ถ้าเกิดเป็น adventure ก็คือชอบแบบเที่ยวธรรมชาติ เกิดเป็น chill ก็จะเป็นแบบว่าไปคาเฟ่เนี่ยค่ะ
อืมแล้วอยากไปกับใครคะ
อยากไปกับคนข้างๆครับ
ไม่ต้องรักคนนี้ฉันก็ไม่รู้
อยากไปกับคนข้างๆครับ
อยู่มาตั้งนาน ไม่เคยมีใครทำฉัน
กับเพื่อนครับ แล้วก็พ่อแม่
ไปกับสามีค่ะ
โอเค แล้วถ้าเดินทางไปต่างประเทศคิดว่าใช้เงินเท่าไหร่คะ
น่าจะสามหมื่นขึ้นไปค่ะ
น่าจะไม่ต่ำกว่าหนึ่งหนึ่งแสนน่าจะหนึ่งแสนอัพ
น่าจะประมาณสามถึงสี่หมื่นค่ะ
สักสองหมื่นสามหมื่นไหมคะ
ค่ะ สุดท้ายนี้พี่ขออนุญาตให้น้องติดตามช่อง TikTok QeTour แล้วก็เพจ QeTour ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
กดติดตามเลย
ค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ